ฟากหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยถ้ามีรามอสเนี่ยวารานก็ไม่ดีขึ้นมาขนาดนี้หรอกหรือว่าไปได้แชมป์โลกเนี่ยก็เพราะฝรั่งเศสเกมรุกดีหรือเปล่าจริงๆเนี่ยคือของปลอมนะครับโดนอวยเกินความจริงที่มาดริดเนี่ยมีรามอสไงฉะนั้นวารานก็ไม่เห็นจะเป็นผู้นำเลยนี่คือจุดอ่อนของราฟาเอลวาราน ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ผีจับยัดสนับสนุนโดยสิงห์มอต้าปูนสดที่แข็งแรงกว่าท่านใดสนใจแต่งห้องปูนเปลือยสไตล์ fan-made ของปีศาจแดงติดต่อได้ที่ @สิงห์มอต้า สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ผีจับยัดครับจัดยับทุกประเด็นที่น่าสนใจเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับและนี่คือ EP ที่ 2 ที่เราจะมาจัดหนักจัดเต็มกันกับช่วงผีจับยัดครับไหนๆก็มีการถกเถียงเยอะแยะมากมายนะครับว่าสรุปแล้วราฟาเอลวารานกองหลังที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวหนาหูที่สุดในเวลานี้จะดึงตัวมาร่วมทีมเนี่ยจริงๆแล้วนอกจากการเป็นแชมป์โลกเนี่ยราฟาเอลวารานคือกองหลังที่เก่งจริงหรือเปล่าเพราะว่ามี กระแสแบ่งเป็น2ฟากกันนะครับฟากหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยถ้ามีรามอสเนี่ยวารานก็ไม่ดีขึ้นมาขนาดนี้หรอกหรือว่าไปได้แชมป์โลกเนี่ยก็เพราะฝรั่งเศสเกมรุกดีหรือเปล่าจริงๆเนี่ยคือของปลอมนะครับโดนอวยเกินความจริงหรือบางคนก็บอกเฮ้ยวารานเนี่ยก็มีข้อดีหลายอย่างที่คุณก็ต้องเข้าใจเขาเหมือนกันนะว่าถ้าเขาไม่เก่งจริงเนี่ยเขาก็มาไม่ได้ขนาดนี้เหมือนกันวันนี้เราจะมาพูดถึงหลายประเด็นหลายปัจจัยหลายแง่มุมเกี่ยวกับราฟาเอลวารานเพื่อที่หลายคนจะได้เข้าใจเขามากขึ้นนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับถ้าดูที่ดีกรีของราฟาเอลวารานนี่คือกองหลังที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งของฟุตบอลยุโรปนะครับในวัย 28 ปีวารานคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไป 4 สมัยนะครับคว้าแชมป์ลาลิก้าไปอีก 3 สมัยแล้วก็แชมป์โลกที่รัสเซียนะครับกับทีมชาติฝรั่งเศสอีก 1 สมัยคือเรียกได้ว่าถ้าเอาแค่จำนวนถ้วยรางวัลเนี่ยจะหาคนที่มาเทียบกับวารานก็ยากเต็มทนครับไม่มีใครที่จะได้ถ้วยรางวัลโดยเฉพาะแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็แชมป์ฟุตบอลโลกรวมกันเนี่ยณขณะนี้ที่ยังลงเตะอยู่เนี่ยเยอะเท่ากับวารานครับซึ่งหลังจากที่ผมได้พยายามหาข้อมูลจากบทวิเคราะห์ของราฟาเอลวารานนะครับก็ได้แง่มุมต่างๆเกี่ยวกับ สิ่งที่นักวิเคราะห์ต่างๆได้ทำข้อมูลไว้นะฮะซึ่งข้อดีของวารานที่บรรดานัก analysis หรือว่านักวิเคราะห์ทางเว็บไซต์เนี่ยได้ระบุไว้อย่างแรกคือเรื่องของการสร้างเกมหรือว่าการ create เกมการออกบอลจากแนวลึกให้เพื่อนร่วมทีมด้านบนเนี่ยได้ไปสร้างสรรค์เกมต่อนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการอ่านบอลยาวสมมติบอลยาวโยนบอลมาไกลๆเนี่ยราฟาเอลวารานก็จะสามารถตัดบอลได้นะครับแล้วก็สามารถจะเข้าสกัดบอลได้อย่างแข็งแกร่งอ่านเกมได้ดีมากคือแบบมีการเปรียบเทียบด้วยซ้ำว่าสไตล์การเล่นของราฟาเอลวารานเนี่ยคล้ายๆกับลิลิยองตูรามนะครับอดีตกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสชุดฟุตบอลโลก 1998 ได้แชมป์โลกเหมือนกันแต่ทุกคนก็ทราบนะครับว่าตูรามเนี่ยตำแหน่งของเขาเนี่ยเล่นเซนเตอร์แล้วก็สามารถเล่นแบ็คขวาได้ด้วยเช่นกันคือสิ่งที่นักวิเคราะห์พยายามจะบอกก็คือว่า วารานเนี่ยมีคุณสมบัติในเรื่องของการอ่านเกมและความนิ่งที่คล้ายๆกับลิลิยองตูรามนั่นเองล่ะครับซึ่งปกติเวลาเราจะวิเคราะห์ว่าใครเก่งกว่าใครใครดีกว่าใครเนี่ยเบื้องต้นคุณก็จะต้องเอาสถิติมาเปิดดูใช่ไหมล่ะฮะผมก็เอาการคำนวณตัวเลขจากเว็บไซต์ FBref นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เปรียบเทียบ stats หรือว่าตัวเลขสถิติของนักฟุตบอลทั่วโลกเนี่ยนะครับมาวัดค่าของนักฟุตบอล 4 คนที่เราเอามานะครับก็จะมีวารานนะครับแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็รวมถึงเปาตอเรสอีกหนึ่งเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็วิกตอร์ลินเดเลิฟคู่หูของแม็กควายคนปัจจุบันนะฮะปรากฏว่าพอเอาสถิติมาเทียบกันเนี่ย วารานไม่ได้มีตัวเลขที่ดีเลิศขนาดนั้นนะครับสถิติที่วารานดีที่สุดก็คือการจ่ายบอลสำเร็จนะฮะแต่ว่าการจ่ายบอลยาวก็ยังเป็นรองแม็กควายแต่จุดที่มันก็เป็นเรื่องที่ต้องเอามาคุยเรื่องเงื่อนไขกันด้วยก็คือว่าการเล่นของวารานที่เรอัลมาดริดเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องจ่ายบอลยาวอะครับเพราะปกติเนี่ยเรอัลมาดริดเขาก็จะเป็นฝ่ายขึงเกมรุกใส่คู่แข่งอยู่แล้ววารานก็จะประคองอยู่ข้างหลังฉะนั้นการออกบอลยาวการวางบอลระยะไกลๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่วารานต้องทำมากนักนะครับทีนี้การสกัดบอลเนี่ยนะครับแม็กควายจะโดดเด่นที่สุดนะครับวารานก็จะดีในเรื่องของการยืนตำแหน่งเพื่อบีบคู่แข่งหรือว่าพยายาม pressure คู่แข่งนะครับสถิติโดยรวมเนี่ยโอเคถ้าดูตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเรื่องตัวเลขของการเล่นเกมรับเนี่ยแม็กควายเด่นสุดนะครับวารานอาจจะเด่นประมาณอันดับ 2 ส่วนตอเรสที่หลายท่านเห็นว่าตัวเลขมันน้อยมากๆเนี่ยอันนี้คือไม่ใช่ว่าตอเรสไม่เก่งนะครับแต่ว่าเขาทำค่าเฉลี่ยจาก อาชีพค้าแข้งทั้งหมดซึ่งตอเรสยังอายุน้อยฉะนั้นตัวเลขก็ยังค่อนข้างจะเป็นรองนะครับก็สามารถจะเห็นภาพรวมได้บ้างพอสมควรเกี่ยวกับการเล่นของวารานว่าเขามีตัวเลขในการเข้าทำเข้าสกัดเข้าอ่านเกมอะไรต่างๆที่ไม่ได้ดีมากแต่ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาคุยกันต่อว่าเอ๊ะแล้ววารานเนี่ยโดดเด่นเรื่องอะไรในสิ่งที่ตัวเลขมันตอบไม่ได้ครับซึ่งเรื่องนี้นะครับเว็บไซต์วิเคราะห์ที่ตอนนี้มาแรงที่สุดก็คือ United Arena หลายท่านคงจะรู้จักอยู่แล้วนะครับหรือว่าที่หลายท่านเรียกว่า UA เนี่ยเขาก็ทำพอดแคสต์ขึ้นมานะครับแล้วก็ให้ข้อมูลที่น่าสนใจมากนะครับโดยที่ UA บอกว่าจริงๆแล้วที่ทุกท่านเอา stats มาวัดค่ากันว่าเฮ้ยคนนี้สกัดบอลกี่ครั้งคนนี้จ่ายบอลสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมีหลายๆอย่างครับที่สถิติเนี่ยมันไม่สามารถวัดค่าได้สิ่งเหล่านี้มีอะไรบ้างครับสิ่งเหล่านี้ก็จะมี 1 การยืนตำแหน่งบางทีคุณไม่สามารถจะบอกได้ว่า คนนี้ตำแหน่งดีหรือเปล่าโดยการดูสถิติใช่ไหมฮะเพราะคุณต้องไปดูเองในสนามแล้วก็ไปสังเกตนักเตะเอง การสั่งการครับหรือว่าการ commanding บางที สถิติหรือตัวเลขไม่สามารถจะบอกได้ว่าเฮ้ยนักเตะคนนี้สั่งการเพื่อนกี่ครั้งไม่มีใครบอกตรงนี้หรือว่า นักเตะคนนี้ชี้นิ้วบอกเพื่อนว่าเฮ้ยต้องยืนตำแหน่งให้ดีนะอย่าหลุดสมาธินะเรื่องนี้ตัวเลขไม่มีบอกนะฮะเช่นเดียวกับความเป็นผู้นำ leadership ซึ่งความเป็นผู้นำเนี่ยไม่ใช่แค่การตะโกนสั่งนะครับความเป็นผู้นำหมายถึงว่าบางทีคุณอ่านสถานการณ์ได้ก่อนคุณพยากรณ์ได้ก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณมองเกมได้ไกลกว่าเพื่อนๆคุณสามารถจะรู้ได้ว่าณเวลาไหนใครควรทำอะไรเพื่อนๆควรทำอะไรและนั่นก็นำไปสู่การจัดการเกมรับนะครับการจัดเชฟเกมรับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันสำคัญมากที่ UA บอกก็คือว่าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ แฮร์รี่แม็กควายกับวิกตอร์ ลินเดเลิฟเนี่ยจะแบ่งหน้าที่ในการจัดการเกมรับ ต่างกัน อย่างเช่นถ้าเป็นในกรอบเขตโทษเนี่ยปกติแล้วแม็กควายจะเป็นคนที่สั่งการนักเตะทั้งหมดว่าเฮ้ยอย่าลืม ไปประจำตำแหน่ง เสาไกลนะครับอย่าลืม mark ศูนย์หน้าที่จะเข้ามาในกรอบเขตโทษคนนี้นะอย่าลืมจัด shape ยืนช่องไฟเท่าๆกันนะอันนี้คือถ้าเป็นการตั้งรับหน้าประตูเนี่ยอันเนี้ยแม็กควายจะเป็นคนที่คอยดูแลละแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการ ยืน high line หรือว่าการยืนที่สมมติว่าเพื่อนๆไปบุกกันหมดนะครับแล้วลายกองหลังดันขึ้นสูงสมมติบอลไปอยู่ที่แรชฟอร์ดอย่างเงี้ยลายกองหลังก็ต้องดันขึ้นสูงมาตรงเนี้ยนะครับคนที่รับผิดชอบในการสั่งการหรือว่าจัดการลายทั้งหมดเนี่ยจะเป็นวิกตอร์ ลินเดเลิฟอันนี้คือ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมใช้คำว่า UA เขาสังเกตมาได้แบบละเอียดมากๆแล้วผมก็ต้องเอามาเล่าต่อว่าไม่ใช่ว่าลินเดเลิฟไม่มีข้อดีในสนามด้วยนะครับเขามีข้อดีในการจัดการในสถานการณ์ที่ยูไนเต็ดนั้นต้องเช็คล้ำหน้าฉะนั้นคุณจะสังเกตว่าเมื่อใดก็ตามที่ลินเดเลิฟลงคู่แม็กควายเนี่ยยูไนเต็ดจะเช็คล้ำหน้าได้พอโอเคแต่นัดไหนที่บายี่คู่แม็กควายเนี่ยเราจะเช็คล้ำหน้าพลาดบ่อยซึ่งอันนี้คือจุดที่ลินเดเลิฟทำได้ดีแล้วคนไม่ค่อยนึกถึงกันครับทีนี้จากการวิเคราะห์ที่ United Arena หรือว่า UA ได้มองวารานนะครับอันนี้เราไม่ได้พูดถึงตัวเลขสถิติละเราพูดถึงสิ่งที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าคือวิเคราะห์ได้ด้วยการดูเกมวารานแบบเต็มเต็มเกมจริงๆนะครับนี่คือสิ่งที่ United Arena ได้วิเคราะห์มาฝากเราโดยที่ มองข้ามเรื่องตัวเลขสถิติไป สิ่งแรกที่วารานทำได้ดีนะครับก็คือการอ่านบอลยาวสมมุติว่า เราเจอลิเวอร์พูลใช่ไหมครับแล้ววารานย้ายมาแล้วที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วสมมุติว่าเฟอร์กิลฟานไดโยนบอลยาวข้ามมาเนี่ย วารานจะสามารถอ่านได้ว่าเฮ้ยเขาจะวางบอลยาวมาทางนี้นะสามารถจะ ไปยืนตำแหน่งแล้วก็ดักโมงดักสกัดเก็บบอลหรือว่าเล่นต่อได้อันนี้คือการอ่านบอลยาวของคู่ต่อสู้ซึ่งมันก็จะได้เปรียบมากบางทีแบบบอลโยนมาไกลมากๆเนี่ยคุณจะได้ไม่รนครับแล้วก็ยืนตำแหน่งให้ถูกต้อง อย่างที่2นะครับซึ่งก็สอดคล้องกับเรื่องของการอ่านบอลยาวคือการยืนตำแหน่ง positioning อันนี้คือจุดที่วารานทำได้โดดเด่นอยู่แล้วนะครับรู้ว่าจังหวะไหนควรจะอยู่ตรงไหน คุณจะได้ไม่ต้องใช้แรงเยอะมากในการไปวิ่งตามไปวิ่งไล่เพราะถ้าคุณยืนผิดตำแหน่งเนี่ยสำคัญเลยนะครับบางทีไม่ใช่แค่คุณจะหาบอลไม่เจอนะบางทีถ้าเพื่อนคุณมาช่วยไม่ทันเนี่ยคือมันอาจจะถึงเสียประตูเลยนะครับคุณยืนตำแหน่งผิดปุ๊บคู่แข่งว่างปุ๊บเนี่ย คู่แข่งมีโอกาสล่อเป้าคุณเลยนะฮะ อีกหนึ่งจุดนะครับที่เป็นข้อดีของวารานก็คือว่าเขาแข็งแกร่งแล้วก็ปะทะตัวต่อตัวเรื่อง physical เนี่ย หรือว่าเรื่องพละกำลังเนี่ยนะครับวารานไม่ได้เป็นรองใครเท่าไหร่ คือยกเว้นถ้าไม่เจอกองหน้าแบบสูงยักษ์ปักหลั่นจริงๆ เช่นแอนดี้คาโรเนี่ย อันเนี้ยวารานก็จะไม่โดนบูลลี่หรือว่าไม่ไปโดนกระแทกกระทั้นจนกระเด็นไป สามารถจะเอาอยู่ นะครับ นอกจากนี้นะครับข้อมูลจาก United Arena ก็บอกว่าวารานนั้นมี speed ต้นที่โอเคนะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยในระยะ 5-10 เมตรเนี่ยสามารถจะ sprint ไปทัน แล้วก็ไปถึงบอลได้ แต่เขาก็ต้องมีระยะ sprint นะฮะ คือต้องมีจุดเร่งอ่ะเหมือนกับเช่น รถจะออกตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รถที่มี speed ต้นดีก็คือว่าสามารถจะทำระยะจาก0ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เร็วอะไรเงี้ย คือวารานก็ต้องใช้ระยะประมาณ 5-10 เมตร ในการ sprint ไปให้ถึง speed ที่เขาจะสามารถคุมตัวเองได้อยู่นะครับ นอกจากนี้นะครับจุดเด่นของวารานคือการจ่ายบอลได้ดีทั้ง 2 เท้า หมายความว่าจ่ายบอลเท้าซ้ายก็ได้ เท้าขวาก็ได้ แล้วก็สามารถที่จะขึ้นเกม จากทางด้านขวาได้ หมายความว่า เขาสามารถจะเป็นคนที่สร้างเกมเองจากฝั่งขวา ปกติเนี่ย เราจะเห็นว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับจะเป็นคนที่สร้างเกมเองจากทางฝั่งซ้ายและเห็นมาบ่อยครั้งยูโรกับอังกฤษก็มีหลาย ๆ ครั้งที่แม็กไกวร์พาบอลตะลุยขึ้นไปในแดนคู่ต่อสู้เอง ทีนี้วารานก็สามารถทำในสิ่งนี้ทางฝั่งขวาได้เช่นเดียวกัน แล้วก็คุณลองนึกสถานการณ์ที่แบบสมมติวารานขึ้นเกมมาฝั่งขวาแล้วเจดอนซานโชเนี่ยจะเป็นนักเตะที่โอเคแหละเล่นเป็นปีกขวาก็จริงแต่หลายครั้งเนี่ยซานโชจะลงมาล้วงเอาบอลต่ำเอง หรือว่ามาช่วยเรียกบอลในจังหวะที่แบบเพื่อนด้านล่างเนี่ยกำลังโดน press อย่างหนักซานโชก็จะยกมือบอกเฮ้ยพี่ผมว่างถ้าจะแก้ press เนี่ยส่งมาให้ผมได้นะครับก็อาจจะเห็นการเชื่อมเกมกันระหว่างวารานกับซานโชนะครับวารานยังมีสิ่งที่เขาทำได้มาตลอดตั้งแต่อยู่ที่เรอัลมาดริด ซึ่งโอเคแหละในการเล่นกับเรอัลมาดริดอาจจะมีบ้างแต่ว่าในทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่า 1 วารานจะช่วยเพื่อนได้นะครับช่วยเพื่อนหมายถึงอะไรสมมติว่าเพื่อนหลุดตำแหน่งปุ๊บซ้อนทันทีอันนี้คือสิ่งที่วารานทำได้ดีอยู่แล้วเพราะว่าคนที่อ่านเกมดีเนี่ยเขาจะช่วยสอดซ้อนเพื่อนได้ดีอยู่แล้วและอีกหนึ่งจุดที่วารานทำได้ดีก็คือการสั่งการเพื่อนๆครับคำว่าสั่งการเพื่อนๆคืออะไร อย่างเช่นสมมุติว่า ฟูลแบ็กเนี่ยยืนสูงเกินไปเฮ้ยขยับลงมาหน่อยหรือว่า มิดฟิลด์ตัวรับบางทีเฮ้ยคุณขยับสูงไปแล้วนะขยับเรียกลงมาหน่อยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยแม็กควายคนเดียวไม่สามารถจะสั่งการทั้งหมดนะฮะบางทีคุณก็ต้องอาศัยคนที่อ่านเกมอีกฝั่งได้คมพอกันเนี่ยในการสั่งการเพื่อนๆด้วยฉะนั้นที่ผมบอกไปว่าการ มองถึงเรื่องของการอ่านเกมมองถึงเรื่องความเป็นผู้นำเรื่องการสั่งการเนี่ยสิ่งเหล่านี้สถิติจาก FBref สถิติอย่าง Opta Joe เนี่ยมันไม่มีให้คุณฉะนั้นคุณต้องมองสิ่งเหล่านี้ด้วยตาเปล่านะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดสุดท้ายที่วารานทำได้ดีก็คือการจ่ายบอลในสถานการณ์ที่โดนบีบหรือว่าเมื่อโดน pressing เนี่ยเขาสามารถจ่ายบอลขึ้นหน้าได้แล้วก็สามารถไปกับบอลได้ดีมีบางครั้งที่พยายามเลี้ยงกินตัวใส่คู่ต่อสู้ได้บ้างเหมือนกันอันนี้คือจุดที่วารานทำได้ดีจากสิ่งที่ United Arena นะครับเว็บไซต์วิเคราะห์ฟุตบอลที่ตอนนี้ดังมากในทวิตเตอร์เนี่ยได้วิเคราะห์เอาไว้ครับแต่ทีนี้มันก็จะมีเรื่องบางอย่างครับที่เรายังต้องรอการพิสูจน์คือถ้าวารานมาแล้วเนี่ยก็ต้องมาดูว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับก็จำแนกแยกแยะมาได้เป็นหลายหัวข้อ อย่างแรกคือความเป็นผู้นำครับ คือหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยที่มาดริดเนี่ยมีรามอสไงฉะนั้นวารานก็ไม่เห็นจะเป็นผู้นำเลยนะครับแต่ใช่ว่าวารานจะไม่ได้แสดงความเป็นผู้นำออกมาบอลโลก 2018 นะฮะถ้าคุณดูชื่อ back four ของฝรั่งเศสที่ไปคว้าแชมป์โลกเนี่ยเบนจามินพาวา ลูก้า อาร์นเดส อายุไม่ได้เยอะนะครับ แล้วถ้าพูดถึงซาอุมตีตี้กับราเฟลวารานผมว่าวารานก็ต้องดูจะเป็นพี่ใหญ่กว่าฉะนั้นการที่วารานพาฝรั่งเศสเป็นแชมป์โลก 2018 เมื่อ 3 ปีที่แล้วเนี่ยจะบอกว่าวารานไม่มีภาวะผู้นำเลยก็ไม่ได้ สิ่งที่วารานต้องทำก็คืออะไรครับสั่งการเพื่อนๆให้ประจำตำแหน่งให้เข้าที่ให้ อยู่ใน จังหวะที่พร้อมจะรับมือกับเกมรุกคู่ต่อสู้ตลอดเวลานี่คือสิ่งที่วารานทำแต่ว่าหลายคนอาจจะมองไม่เห็น นะครับแต่ทีเนี้ย พอคุณพูดภาษาเดียวกันในเคสของทีมชาติฝรั่งเศสก็คือพูด French เหมือนกันเนี่ยโอเคคุณสื่อสารกันได้แต่สิ่งที่พอมันจะเกิดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเรายังไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่าคือ language barrier หรือว่ากำแพงด้านการสื่อสาร อันนี้ต้องดูว่าวารานมาแล้วเนี่ยภาษาอังกฤษจะ ทำได้โอเคแค่ไหนหรือว่าคุณจะสามารถสื่อสารง่ายๆให้เพื่อนเข้าใจได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าการสื่อสารกับเพื่อนเนี่ยคือสิ่งที่กองหลังต้องทำและมันสำคัญมากบางทีคุณต้องไป สั่งการผู้เล่นฟูลแบ็กไม่ให้เติมสูงเกินไปบางทีคุณต้องสั่งการให้มิดฟิลด์เนี่ยบางทีเฮ้ยขยับมาช่วยหน่อยปีกเฮ้ยบางจังหวะมันต้องลงมาช่วยจริงๆอะไรแบบนี้คือต้องสั่งการให้ ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยอยู่ใน shape ที่มันถูกต้องตลอดในสนามหรือไม่การสั่งการกับประตูก็สำคัญนะครับจังหวะไหนเฮ้ยควรออกมาตัดจังหวะไหนควรปล่อย นะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็มีหลายครั้งที่เกิดการผิดพลาดเยอะนะครับในสนามจริงเมื่อเกิดสถานการณ์ที่มันบีบคั้นเนี่ยบางทีหลังกับประตูไม่คุยกันมันก็จะเกิดความผิดพลาดได้นะครับหรือบางครั้งเนี่ยริโอเฟอร์ดินานด์กับ เอ็ดวินฟานเดอร์ซาเคยสื่อสารกันนะสมมติว่ากองหน้าคู่ต่อสู้เลี้ยงบอลมาสมมติว่าแฮร์รี่เคนเลี้ยงบอลมาแล้วกัน นะครับหรือว่ามิดฟิลด์ฝั่งตรงข้ามพาบอลขึ้นมาเป็น playmaker อะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยมันจะมีมุมที่กองหลังอ่ะต้องเข้าบล็อก และมีมุมที่กองหลังจะต้องปล่อยให้ประตูเซฟเพราะว่าบางทีเนี่ยสมมติพามาในจุดที่ประตูก็มองไม่เห็นกองหลังก็บล็อกไม่ได้สุดสรุปเนี่ยโดนยิงเสียประตู นะฮะอาจจะเป็นลักษณะที่ กองหลังอ่ะต้องสื่อสารกับประตูว่าเฮ้ยจังหวะนี้ฉันบล็อกไม่ได้แล้วนะฉันต้องปล่อยให้นายเดี๋ยวฉันจะแบบเคลียร์ทางอ่ะทำให้นายสามารถเห็นภาพได้ชัดว่านายจะพุ่งเซฟแบบไหนนี่คือสิ่งที่ฟานเดอร์ซากับริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยคุยกันแทบจะตลอด นะครับนอกจากนี้ สิ่งที่ยังต้องรอการพิสูจน์ก็จะเป็นเรื่องของการปรับตัวเข้ากับนิสัย กับเพื่อนๆนะครับวารานจะต้องรู้จักเพื่อนๆในทีมว่าเฮ้ยคนนี้ต้องคุยยังไงสื่อสารแบบไหนบางคนแบบเฮ้ยคุยได้ว่าง่ายแต่บางคนค่อนข้างจะดุดันนิดนึงคุณต้องมีวิธีในการเอาเพื่อนๆทุกคนให้อยู่ นะครับซึ่งโอเคหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยวารานไม่ใช่กัปตันนี่แต่ใช่ครับบางครั้งคุณก็ต้องเป็นผู้นำในแบบของคุณนะฮะบรูโน่เคยบอกไว้ว่าเขาไม่ใช่ผู้นำนะ เขาไม่ใช่ผู้นำคนเดียวทุกคนมีความเป็นผู้นำในแต่ละแบบของตัวเองฮะและยูไนเต็ดอารีนาก็ยังบอกอีกนะครับว่าสถิติบางอย่างของกองหลังบางคนที่ดูเก่งมากๆเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้มีตัวเลขที่สูงนะครับเช่น แฟกิลฟันได แฟกิลฟันไดเนี่ยสถิติการ สกัดบอลต่อเกมเนี่ย ไม่ได้สูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับ คือนั่นไม่ได้หมายความว่าฟานไดไม่เก่ง แต่เป็นเพราะว่าลิเวอร์พูลอ่ะปกติเนี่ย เขาจะครองบอลเยอะกว่าคู่แข่งและบอลเนี่ยจะไปเล่นในฝั่งตรงข้ามแดนลิเวอร์พูลอยู่แล้วฉะนั้นแต่ละเกมคุณจะไม่ค่อยเห็นฟานไดสกัดแบบ10 ครั้ง 15 ครั้งเพราะนั่นหมายความว่าถ้าคุณมีสถิติในการสกัดบอลเยอะก็หมายถึงทีมคุณเล่นเกมรับเยอะอย่างเช่นถ้าคุณเห็นเจมส์ทาคอฟสกี้เบนมีเนี่ยสกัดบอลเกมละ15 ครั้งนี่คือเบอร์ลี่เขาตั้งรับต่ำแต่ว่าบางทีฟานไดก็ เก็บบอลทีดักบอลยาวทีอะไรแบบนี้มันไม่ใช่เขาไม่เก่งแต่บางทีเราต้องดูบริบทของเกมด้วยนะครับหรือบางทีแม็กควายเนี่ยนะครับอันนี้คือสถิติจริงๆว่าเขามีสถิติในการแบบอ่านบอลลูกกลางอากาศดักสกัดบอลกลางอากาศได้เยอะมากๆนะครับแต่บางทีก็ไม่ได้หมายความว่าคู่เซนเตอร์อีกคนหนึ่งไม่ทำอะไรเลยอย่างวารานเนี่ยถ้าสมมตินะแม็กควายมีสถิติสกัดบอลโด่งเยอะมากเนี่ย วารานอาจจะทำหน้าที่ในการอ่านบอล cross หรือว่า ยืนตำแหน่งที่ดีในการสมมติบอลมันข้ามจากแม็กควายมา วารานจะสามารถโหม่งสกัดบอลทิ้งได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้ลินเดเลิฟทำไม่ได้ครับบ่อยครั้งนะ สมมติว่าบอลมันพ้นจากแม็กควายมาเนี่ยบางทีที่โดนโหม่งเข้าก็เพราะว่าบางทีลินเดเลิฟอ่านสถานการณ์เหล่านี้ได้ไม่ดีพอแต่วารานนะครับจุดเด่นของเขาคือการยืนตำแหน่งการอ่านเกมการพยากรณ์ล่วงหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นนี่คือสิ่งที่วารานน่าจะมาช่วยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้และสุดท้ายนะครับนี่ข้อดีของวารานถ้าจะมานะอันนี้คือสิ่งที่เราคาดว่ามันจะเกิดขึ้นแต่มันก็ยังไม่สามารถตัดสินได้ คือเมื่อทีมปรับ shape ในการเล่นเกมรุกเนี่ย สิ่งสำคัญของกองหลัง คือคุณต้องพยายามจัด shape เกมรับให้มันพร้อมสำหรับการโดนโต้กลับตลอดเวลาเช่นสมมติว่าบอลไปบุกที่แรชฟอร์ด ลุคชอเติมสุดฝั่งซ้ายเลยซานโชก็ยืนเติมฝั่งขวาอีกฝั่งหนึ่งทุกคนเติมสูงหมด วันบิซาก้าคุณจะเติมสูงด้วยไม่ได้คุณต้องขยับลงมาเป็น เซนเตอร์คนที่3ในสถานการณ์นั้น ถ้าสมมติว่าบิซาก้าขยับสูงเกินไปวารานต้องเป็นคนเรียกเฮ้ยแอรอนนายต้องขยับลงมานายจะเติมไม่ได้เพราะว่าถ้าทีม เสียการครองบอลโดนโต้กลับปุ๊บเนี่ยโอ้โหสถานการณ์เปลี่ยนเลยนะครับถ้าคุณยืน shape ไม่ดี shape คุณกระจัดกระจายเมื่อคุณโดนโต้ปุ๊บเนี่ยยาวเลยฉะนั้นเนี่ยกองหลังที่อ่านเกมขาดคุณจะต้อง พยายามเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการโดนโต้กลับนะครับซึ่งนี่คือสิ่งที่ United Arena สรุปว่า มันยังมองไม่เห็นจากวารานแต่ก็คาดหวังว่าวารานจะทำได้ดีแต่แน่นอนนะครับช่องนี้ก็จะไม่ได้พูดถึงข้อดีอย่างเดียวเราจะเอาข้อเสียพูดด้วยเหมือนกันนะครับซึ่ง ผมมีข้อมูลจากเว็บไซต์ Outside of the Boot กับ 90 Minutes มา รวบรวมข้อเสียของราฟาเอลวาราน ผมให้ 2 เรื่องที่เป็นจุดใหญ่ๆนะครับ อย่างแรกคือเรื่องสมาธินะครับ บางจังหวะที่วารานควรจะ ใส่ใจกับเกมมากกว่านี้บางทีเขาก็ใจลอยเหม่อมีเหมือนกันจริงๆนักเตะทุกคนมีครับแต่ว่าข้อมูลจาก Outside of the Boot ที่บอกคือเรื่องสมาธินะครับ ซึ่งสิ่งนี้วารานเป็นตอนหนุ่มๆนะ แต่ว่าตอนนี้ก็คงจะดีขึ้นแล้ว และอีกหนึ่งจุดที่ United Arena และ 90 Minutes นั้นระบุร่วมกันนั่นคือว่าการโดนบีบ ในพื้นที่ใกล้ๆประตูครับ นี่คือจุดอ่อนของราฟาเอลวาราน ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่าง อันนี้คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมเจอแมนซิตี้เป็น ซีซั่นหลังฟุตบอลโลก 2018 นะครับ วารานเนี่ยโหไปโดน ผู้เล่นแมนซิตี้บีบในกรอบประตูตัวเองในจังหวะบิวเกมมาแหละครับ บางทีวารานก็อาจจะมีบางครั้งที่แบบเฮ้ยจ่ายบอลผิดพลาดบ้างเหมือนกันก็มี หรือว่าบางจังหวะที่ต้องโหม่งบอลคืนประตู อย่างที่ผมบอกไปว่าการสื่อสารกับผู้รักษาประตูเป็นสิ่งสำคัญ อันเนี้ยผมยังไม่ได้ตัดสินว่าวารานทำได้ดีหรือเปล่าต้องรอดู แต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาก็มีหลายครั้งครับที่เฮ้ยจังหวะบอลยาวมาต้องคืนประตู แต่ว่าสถานการณ์บีบๆแบบเนี้ย หน้าประตูเนี่ยวารานจะมีจังหวะผิดพลาดให้เห็น นะครับ คือผมไม่ได้บอกว่าวารานจะแบบเหวออยู่บ่อยๆนะ คือจังหวะเหวอของวารานตามข้อมูลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นบ้าง ต้องเน้นคำว่าบ้างนะครับ เกิดขึ้นบ้างเมื่อใกล้ประตู แต่ว่าข้อดีของวารานคือถ้า เป็นการ organize หรือว่าเป็นการจัดการกับ เชฟกองหลังในจังหวะที่แบบเพื่อนๆไปบุก หรือว่าเป็นการจัดการในจังหวะที่แบบ ต้องสั่งการเพื่อน คืออ่านเกมก่อนว่าเพื่อนๆควรจะทำอะไรในจังหวะไหน คือมองภาพสนามกว้างเนี่ยวารานจะทำได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันโดนบีบ หน้าประตูตัวเองเนี่ยบางครั้งผมว่ากองหลังทุกคนก็เป็น คือมันก็จะมีเหวอบ้าง เพราะว่าแม็กควายก็เป็นอยู่บางครั้งนะครับ ฉะนั้นข้อเสีย 2 อย่างแล้วกันนะครับ แต่ก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่าอนาคตจะเป็นหรือเปล่า คือ 1 เรื่องสมาธิ หรือว่า concentration มีหลุดบ้าง แล้วก็อย่างที่ 2 ครับ แม้ว่าวารานจะเป็นคนที่ แก้ press ได้ดีคนหนึ่ง แต่บางครั้งเมื่อเจอฝั่งตรงข้ามที่ press เข้ามาแบบ 2 คน 3 คนในจังหวะที่มันใกล้ประตูตัวเองเนี่ย บางทีมันก็อาจจะมีพลาดได้บ้างเหมือนกัน ซึ่งมันก็ต้องมีวิเคราะห์ต่อครับว่าพลาดเพราะอะไร พลาดเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนักเตะเจอเรื่องอะไรนอกสนามมาหรือเปล่า หรือว่าเพราะว่าล้าสมองล้านะครับ หรือว่าร่างกายล้า คือมันสามารถมองได้หลายสาเหตุนะครับ แต่ว่านั่นแหละครับ ก็เป็นการวิเคราะห์ เกี่ยวกับราฟาเอลวาราน ไม่ใช่แค่เอาสถิติมาวัดตัวเลขมาวัดนะครับ เราพยายามมองภาพกว้างๆว่าข้อดีคืออะไร ข้อเสียคืออะไร และสิ่งที่ต้องจับตามองในฤดูกาลหน้าถ้าวารานมาเล่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืออะไรครับ เนื้อหาคลิปนี้ผมอาจจะใส่รายละเอียดค่อนข้างมากนะครับ ยังไงค่อยๆฟังแล้วก็ค่อยๆจับทีละประเด็นแล้วก็ทำความเข้าใจก็แล้วกันนะครับ สรุปก็คือว่าวารานเป็นเซนเตอร์ที่ผมว่า เขา มองเกมได้ไกลอ่านเกมได้ไกล แล้วก็เป็นนักเตะที่สามารถที่จะจัดการเกมรับให้มันเข้ารูปเข้ารอยได้ แล้วก็สร้างเกมจากแดนหลังได้คือข้อดี แต่แน่นอนครับก็จะมีข้อเสียที่ ผมว่ากองหลังทุกคนก็เป็น นั่นคือบางครั้งบางจังหวะก็ทำผิดพลาดบ้าง ยังไง ดีกรีที่เขาได้มาเนี่ยบอลโลกนะครับ 2018 ที่ได้แชมป์มาหรือว่าแชมป์ UCL 4 สมัยเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องฟลุกนะครับแม้ว่าคุณจะบอกได้ว่าองค์ประกอบของทีมที่เขาอยู่มันดีก็ตาม แต่คุณจะ ไม่ให้เครดิตเขาเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับฉะนั้นทั้งหมดคือผีจับยัดใน EP ที่ 2 เข้มข้นหน่อยเพราะว่า เรากำลังจะต้องมาพูดถึง นักเตะที่มีข่าวกับเรามากสุดตอนนี้คือราฟาเอล วาราน เขาดีพอสำหรับเราในแง่มุมไหนบ้าง ถ้าเขาย้ายมาร่วมทีมผมวงเล็บนะฮะว่าถ้าเขาย้ายมาร่วมทีมนะฮะยังไงมีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับวาราน แต่ขอว่าเป็นคอมเมนต์ที่มีเหตุมีผลนะครับ สามารถจะพิมพ์ด้านล่างได้นะครับสำหรับคอมเมนต์ข้อติชมต่างๆรวมถึงใครที่อยากจะให้ผมปรับปรุงคลิปส่วนไหน หรือว่าอยากให้ทีมงานปรับส่วนไหนในเรื่องของผีจับยัด สามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับ และพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับผีจับยัดครับ จัดยับทุกประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างละเอียดเพียงแค่ประเด็นเดียวครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณสิงห์มอร์ต้า ปูนสดที่แข็งแรงกว่า